เห็ดตะไคร้ที่ลงเพจนี่บ่ครับแม่ เห็ดตะไคร้ที่เพิ่นเอาลงเพจนี่บ่มื้อเช้า ต่างๆ อันนี้เห็ดหยังครับแม่
อันนี้เผิ้งทหาร อันนี้เผิ้งสน ได้นะคะ กินแซ่บ อันนี้เห็ดระโงก
ตะพูใดครับ อ๋อ ที่มาขาย สวัสดีครับ วันนี้ช่องตามใจชาแนลนะครับ จะพาทุกท่านมาเดินตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านฝางนะครับผม ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2568 นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 16.00 น. นะครับผม เป็นมื้อนี้จะเป็นมื้อก่อนบุญข้าวสากนะครับ เราไปเบิ่งอาหารพื้นบ้านพื้นที่นะครับ ไปเขาไปกางของข้างในเดี๋ยว ตกก็ข้างในมา นี่เห็ดระโงกครับผม
ใช่ ใช่ เราไปอิตาลีเหรอ เราไปดีนะ
ตรงนี้จะเป็นโซนด้านในนะครับ ข้างในบริเวณตลาด ซึ่งด้านในตัวนี้จะเป็นตลาดประจำนะครับ อันนี้เห็ดตะไคร้ที่ลงเพจนี่บ่ครับแม่ เห็ดตะไคร้ที่เพิ่นเอาลงเพจนี่บ่มื้อเช้า จักบาทครับแม่
มี 100 มี 50 มีงาม
อ๋อ ซุมเอาลงเพจนี่ไปแล้ว เห็นแต่น้องพ่อลงเพจนะครับ
เนี่ย ขายซุมื้อ เอาไปใส่ละก็ไปขาย
ครับผม อันนี้จะเป็นตลาดทุกวันพุธนะครับ ขายดีบ่ครับ ครับ มื้อนี้เป็นตลาดทุกวันศุกร์ทุกวันเสาร์นะครับผมตลาดก็จะเป็นคึกคัก กว่าปกตินะครับอันนี้จะเป็น อาหารที่มาขาย ช่วง บุญข้าวสากนะครับ เลี้ยงปลา
ข้าวตอกแตกไหมจ้าหมากภูจ้าเห็ดนกนะจ้า อะไรเป็นไร เอ้าขายเนี่ย
ตาดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้บรรยากาศช่วงประมาณ 16.00 นะครับแต่ยังไม่ได้คึกคักครับ กบมาวางขายแบบนี้เลย
กบได้จ้ากบกบ ให้กับกบ
โอเค ฝากร้านได้นะครับ
เฮ้ยยายจืดไรแม่ พ่อเป็นเพื่อน แม่อยู่ที่นี่ล่ะแล้วพ่ออยู่ที่นี่ ใช่
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
อยากให้ค่ะ
ปลาเผานะครับ อันนี้ครับ
สายไหม20 บาทครับ สายไหม20 บาทครับ
หัวเหลี่ยมโลก
เมื่อกี้ขอตัดถามนะครับ เพราะว่ามีเสียงเพลง
ง่ายก็กัน
โอเคสุดตลาดนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ
ได้บ่
สุดตลาดแล้วนะครับ
เราเข้าขายเลย
อันนี้จะเป็นชุดครับ ชุดละ50 บาทครับ
หวานหวานเลยค่ะ
ขายยังไงครับพี่
โล80 บาท
เอาครึ่งโล
เป็นยูทูบเบอร์ไหมเนี่ย
ครับผม
เอาไหนคะ
เอาแบบนี้ครับ
30 บาท
สวนอยู่ไสครับผม
บ้านเล็กน้อยจ้า
แดงไม้บันนี่เนาะครับ
เนี่ยน่ะ โปรโมทให้นั่นนะ
ครับผม
30 บาทไม่แถมอีกด้วย
ครับขอบคุณมากครับ โอเคครับผม
นี่แหละ
ซื้อของนะครับ อันนี้30 บาทครับ ฝากร้านด้วยนะครับ บ้านแดงน้อยครับผม
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นไทยตลาดนะครับ เมื่อกี้ซื้อ ในราคาเท่าไหร่ครับ30 บาท เรียนเชิญมาเดินนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์ตลาด สินค้ามากมายนะครับ เดี๋ยวผมพาแวะไปโซนทางการโซนเสื้อผ้านะครับ สถานที่จอดรถนะครับ ก็จะจอดอยู่ ด้านหลังที่ว่าการอำเภอบ้านฝางนะครับแล้วก็ สามารถจอดได้ ลานจอดตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านฝางนะครับ นี่เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองนะครับ มีงานยีนนะครับยีน80 บาทนะครับกางเกงขาสั้นนะครับ นี่เป็นเสื้อยืดไหมพรมนะครับ นี่ส้มโอนะครับ
ลูกค้าจ๋าหวาน
งานเสื้อผ้ามือสองนะครับจะแตกต่างกันกับ เปิดไทยมอขอนะครับ มีสองสามร้านนะครับ ขออนุญาตเดินเร็วนิดนึงครับมีเสียงเพลงครับ ขายดีป่ะให้ซิมครับ เนี่ยกำหมอ
เดี๋ยวมันกัดบ่ได้
เต้เอาให้ผู้กัดได้นะครับ ซื้อขัน30 บาทแม่บนไหนไล่ไร โลละ80ครับแม่ ครับอยู่ไทยตลาด แจกแม่ค้าครับ นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับผม คุณยาย คนเยอะมากครับ ชุดจักบาทครับพี่
อย่างละ 20 เลยค่ะ
ชุดละ 20 บาท
โอ้ย ไม่ยากหรอก
เป็นนี่ยังคู่
สิ่งที่เห็นก็คือเพิ่นเอาอาหารนะครับ มาบรรจุใส่ในห่อครับ มีหลายๆ อย่างนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นชุดละ 20 บาท
ขายไงก็แม่ โลละ 100
ทั้งเห็ดทั้งจิ้งหรีดนะครับ
จ้า ขอบคุณจ้า
ตัดมารอบกลางนะครับ โอเคครับ ตลาดสดบ้านฝางนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ในช่วงที่ก่อนบุญข้าวสากนะครับ ก็จะมีอาหารต่างๆ อันนี้เห็ดหยังครับแม่
อันนี้เห็ดเผิ้งทหาร อันนี้เผิ้งสน แซ่บ อันนี้เห็ดระโงก
ตะปูใดครับ อ๋อ เห็ดเผิ้งทหาร โอเคครับ กราบขอบพระคุณ FC ช่องตามใจชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้มารีวิวเบิ่งประมาณแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ